ที่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานแด่สามเณร โครงการบรรพชาสามเณรหนึ่งร้อยหนึ่งรูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนครับเข้าร่วมในพิธี โดยโครงการนี้ครับจัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนผู้ปกครอง และพุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมบำเพ็ญกุศล แสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้เองครับสามเณรทุกรูปยังได้ปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ฝึกการเจริญจิตภาวนา ให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ยังนะครับส่งผลให้เกิดความสุขกายสุขใจทางแก่ตนเองนะครับและก็ครอบครัว ซึ่งในครั้งนี้ครับเป็นการนำนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสาม จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้มีความเลื่อมใสในศรัทธาใน บวรนะครับพระพุทธศาสนา และมีความมุ่งมั่นครับในการปฏิบัติบูชาเข้ารับการบรรพชาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ครับถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมเป็นเวลา สิบเอ็ด มื้อนั่นเองครับ